Jessie Mum หนึ่งเดียวที่แคร์ดูแลจนคุณแม่ทำสต็อกนมได้
โฆษณา
ได้ลองหรือยังคะ
ใครอะ
ได้ลองหรือยังคะ
ยาอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่ยาค่ะ
ยา มาเป็นแคปซูลขนาดนั้นดูยังไงก็ยา กินแล้วเป็นอะไรขึ้นมาทันไงอะ ไหนจะผลข้างเคียงอะไรก็ไม่รู้อีกเต็มไปหมด ไม่เอาอะ
แม่ ลองฟังครูก่อน
ไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนค่ะ เพราะ Jessie Mum มีสารสกัดจากสมุนไพร 100% ต่อให้จะเป็นแคปซูล เป็นเม็ด เป็นผง เป็นน้ำ อยู่ที่ทางอย.จะให้เราเป็นอะไรอะค่ะ และของเราได้รับการรับรองว่าเป็น อาหารเสริม
กินมาหลายยี่ห้อละไม่เคยได้ผล โน่น ของเก่าเหลืออยู่เพียบ
ในท้องตลาดส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดื่ม ซึ่งเครื่องดื่มก็คือเครื่องดื่มอะค่ะ มีส่วนผสมหลักๆเป็นน้ำเปล่าซะเป็นส่วนใหญ่ แต่พอเป็นแคปซูลเท่ากับว่าทั้งเม็ดคือสารสกัดแบบเต็มๆ
อ้วน อ้วนแน่ feel แบบรสหวานทานง่ายอะไรอย่างเงี้ยชัวร์อะโถ
แม่ ฟัง
โน่น ไอที่อ้วนๆน่ะเป็นแบบน้ำ แต่ของเราเป็นแบบแคปซูล ไม่จำเป็นต้องปรุงรส จึงไม่มีผลใดๆต่อความอ้วนแน่นอน
แพง ชัวร์
ปกติคุณแม่ต้องซื้อนมถุง 3-4 พันต่อเดือน แต่ Jessie Mum ราคา 890 บาท
แม่ ปกติแม่ซื้อนมผงเท่าไหร่ต่อเดือน
3,000 4,000
งั้นตีสักประมาณ 3,500 เอา 3,500 คูณ 12 ก็จะตกอยู่ที่ 42,000 แล้วแม่ว่าน้องจะกินนมประมาณกี่ปี
2 ปี
งั้นตีไป2 ปี เอา 42,000 คูณ 2 ก็จะตกอยู่ที่ 84,000 Jessie Mum 890 บาทต่อเดือน กินระยะเวลาหนึ่ง นั่นหมายความว่าอาจจะกินไม่ถึงปี แต่ต่อให้กิน 2 ปี 890 คูณ 12 แล้วคูณด้วย 2 ก็จะอยู่ที่ 21,360 บาท ยังไง ก็ยังถูกกว่าอยู่ดี แม่ เงินจำนวนน้อยๆนี้แม่สามารถเอามาเป็นค่าเทอมให้หนู ซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้น้อง และพวกเราก็ยังมีเงินเหลือเก็บ เอาไว้สำหรับยามฉุกเฉินด้วยนะ
โอ๊ยไม่ได้ผลหรอก เชื่อสิ มันเป็นยาที่ทำให้มีผลข้างเคียงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นกินมาเยอะแล้วนี่
บอกว่าไม่ใช่ยาไม่ใช่ยา คุณแม่คะ เรามาคุยกันแบบเปิดอกเลยนะคะ คือส่วนผสมแต่ละแบรนด์ไม่เหมือนกัน จะให้ผลลัพธ์เหมือนกันก็ไม่ได้ป่ะ แล้วอีกอย่างคนอื่นเขาก็ไม่ได้มาปั๊มนมกับเรา หรือว่ามาให้นมแทนคุณแม่นะคะ คุณแม่ต้องตัดสินใจเอาเองค่ะ แต่เชื่อดิฉันนะคะ เรามาลองดูกัน
รีวิวตั้งมากมาย สุดท้ายก็จ้างมา มีลงมีโล่ด้วยเนี่ย อะไรจะขนาดนั้น
มาไงคนละเนี่ย ใช่ค่ะ จ้างมา
อืม
ที่เห็นเป็นคุณแม่จริง ๆ ที่ใช้ Jessie Mum ทางเรามีการให้คำปรึกษาและติดตามผลมาตลอด จึงมีการเชิญมาสัมภาษณ์ หรือว่าให้คุณแม่ถ่ายวิดีโอรีวิวส่งมาให้กับเรา และทางเราก็มีสินน้ำใจให้เล็ก ๆ น้อย ๆ เป็นการตอบแทน แบบนี้เรียกว่าจ้าง ถูกต้องไหมคะ อีกอย่างเรามีกลุ่มไลน์ให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำต่างๆ
เจสซี่มัมยินดีให้บริการค่ะ
ไม่ต้องไปนั่งทดลองหาคำตอบด้วยตัวเอง
ขอบคุณค่ะ
มีคอร์สออนไลน์สอนคุณแม่ทำสต็อกนมทำให้คุณแม่ได้เรียนรู้ในช่วงเวลาที่ว่างอีกด้วยค่ะ
จะเชื่อได้หรือเปล่า ใครๆก็พูดได้ มีใบรับรองไหม
Jessie Mum รับรองมาตรฐานการผลิต GMP HACCP มีอย.มีฮาลาล ISO 9001 มาตรฐานสากลองค์กรธุรกิจโลก Certificate of Manufacture และ Jessie Mum เป็นผลิตภัณฑ์เพิ่มน้ำนมแบรนด์เดียวของไทย ที่ได้รับรางวัล Amarin Baby and Kids Award 2021 Editor Choice ที่เป็นตัวการันตีการบริการและคุณภาพสินค้าของเรา แต่รางวัลอะไรก็ไม่สำคัญหรอกค่ะ รีวิวจากผู้ใช้จริงสำคัญกว่า
แต่ฉันก็เลี้ยงเจ้าพวกนี้มาได้นะ ไม่เห็นต้องใช้อะไรพวกนี้เลย
เออใช่ นี่ก็เลี้ยงมา นมผงนมแม่สลับสลับกันไป หนักไปทางนมผงซะส่วนใหญ่ เสียเวลามานั่งปั๊มนมอีก
ต่างแน่นอนค่ะ ในเรื่องของสารอาหารที่นมผงพยายามเลียนแบบนมแม่ ยังไงก็ไม่สามารถเลียนแบบสารอาหารทุกตัวได้ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่พัฒนาทั้ง IQ EQ MQ และ AQ ซึ่งสิ่งเหล่านี้
ยาก มีแบบง่ายๆไหม
นมแม่มีสารอาหารกว่า 200 ชนิด ส่วนนมผงมีแค่ 60 กว่าชนิดเท่านั้นเอง
กินแล้วไม่อ้วนใช่ไหม
แล้วต้องกินนานแค่ไหนอะ
ไม่ใช่ยานะ
ชัวร์ไหมชัวร์ไหม
ข้อมูล
กินไหม
ต้องกินบ้านกันกินแล้วสวยเลยไหมชัวร์ไหม
น่ะหาดูได้ที่ไหนอะ ไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหม
ทุกคนคะ หนูคิดว่าบางครั้งเราควรเปิดใจ ศึกษาหาข้อมูล เรียนรู้และรับสิ่งใหม่ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากจุดเริ่มต้น หากเราเริ่มต้นทุกอย่างได้ดี จุดเริ่มต้นเหล่านี้ มักจะเริ่มต้นจากสถาบันครอบครัว และเมื่อครอบครัวเราดี ก็จะขยายต่อไปสู่ภาคของสังคมที่ดี ได้เช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อใครเลยนะคะ ก็เพื่อหลานของคุณย่า ลูกของพ่อและแม่ และเพื่อน้องของหนู
แล้วทำไมต้อง Jessie Mum ด้วยอ่ะ
ก็เขาบอกอยู่เป็นสมุนไพรกู้น้ำนมแม่ ช่วยกระตุ้นให้แม่มีน้ำนม กินง่าย ราคาถูกกว่านมผง ตกวันละ 29 บาท ใบรับรองเขาก็มี กินก็ไม่อ้วน เพราะว่าไม่มีรสหวาน มีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาจนกว่าจะทำสต็อกนมได้ และที่สำคัญน้ำนมของแม่เนี่ยแหละ ที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกของคุณไง
อ๋อ ซื้อ
แล้วคุณน่ะ จะเป็นแม่คนทั้งที ก็ให้ความสำคัญให้เวลากับลูกคุณหน่อย แค่ปั๊มน้ำนม ให้น้ำนมแท้ๆกับลูกของคุณเอง เขาจะได้มีภูมิต้านทาน แล้วก็เติบโตอย่างแข็งแรงไงคะ ไป เราไปกันเถอะ
ฝากที่เหลือต่อด้วยนะ จะได้จบเรื่องนี้สักที
อืม ขายได้
Jessie Mum สมุนไพรกระตุ้นน้ำนมแม่ หนึ่งเดียวที่แคร์ดูแลจนคุณแม่ทำสต็อกนมได้ และ Jessie Mum ยังจัดเซตร่วมกับดิสนีย์มีทั้งถุงเก็บน้ำนม และผ้าคลุมให้นมลายแอเรียลสุดน่ารัก ของมีจำนวนจำกัดเพียงแค่ 10,000 ชุดเท่านั้น
อ๋อ โฆษณา